คุณภาพที่ตั้งใจที่จะทำทุกคันนะครับ คันนี้เจ้า X Series 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2022 กับเลขไมล์ 60,000 กิโล เลขไมล์แท้นะครับ เอาเข้าศูนย์เรียบร้อย เลขไมล์ 60,000 โล ยางเก่าเจ้าของเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย มาถึงเฮียหมูนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบส่งต่อให้กับคุณลูกค้า เฮียหมูต้องจัดยางใหม่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ มาดูนะครับ รถก่อนไปตั้งขาย เราทำอะไรกับรถบ้างนะครับ นี่อยู่ในขั้นตอนของการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ เอาไปเข้าศูนย์มาเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว แต่ว่ายังเอากลับมานะครับ ก็ต้องมาเช็คความเรียบร้อยช่วงล่างทั้งหมดนะครับ ว่ามีอะไรหลวมมีอะไรดังผ้าเบรกหมดไหมนะครับ จานเบรกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าจานเบรกเป็นรอยเราก็เจียให้ใหม่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญยางเปลี่ยนให้ใหม่ 4 เส้นแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าคันนี้หล่อแค่ไหน เป็น X Series แท้ๆนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ปี 2022 นะครับคันนี้มาดูภายในข้างในก่อน X Series ก็จะมีแอร์หลังมาให้แบบนี้นะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงเอกลักษณ์ของ X Series อยู่แล้วนะครับ นี่ก่อนจะไปรีวิวเต็มคันมาให้ดูก่อนว่า รถ 1 คันก่อนจะออกไปตั้งขาย SC Used Car ของเราทำอะไรกับรถบ้างนี่เลยนะครับ ยางก็ต้องเปลี่ยนใหม่ นี่ก็คือสต็อกยางกล้องแพนไปสต็อกยางนี่ก็คือพามาดูมานี่นะครับ ยางก็จะมีนี่นะครับล้อ X Series ที่เตรียมที่จะใส่คันนี้นะครับล้อเดิมๆของเขานะครับยางนี่นะสต็อกยางใหม่ซื้อเดือนหนึ่งเยอะมากนะครับ นี่เป็นยางใหม่ทั้งหมดตัวคันไหนที่เป็นโฟเป็นอะไรก็จะใส่เป็นพวก all terrain ที่เป็นแบบนี้นะครับ ซื้อรถกับเรานะครับ มั่นใจได้ทุกขั้นตอนนะครับ กว่าจะออกไปตั้งขายแต่ละคัน รับประกันคุณภาพนะครับ QC ตรวจสอบให้ทุกจุดแน่นอนนะครับ รถดีการันตีทุกคันเฮียหมูจัดให้เหมือนเดิมครับ